One, two, three, come on!
และนี่ก็เป็นในส่วนของทางขึ้นวัดถ้ำผาแด่นนะคะ ซึ่งจะมีบริการรถรับส่งที่ค่อนข้างรวดเร็วทันใจมากเลยนะคะ แล้วก็บริการดีมากๆด้วย ระยะทางไม่ไกลมากนะคะ ก็จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ1 นาทีนิดๆได้นะคะ แล้วแต่ว่ารถสวนขึ้นสวนลงมากน้อยแค่ไหน อยู่ที่นักท่องเที่ยวด้วยว่า วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะหรือเปล่า ก่อนที่จะเดินขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะคะนุ้ยกับพี่หนุ่มก็ขอทำบุญด้วยการเขียนชื่อนามสกุลนะคะ ประจำวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ ติดไว้เป็นคล้ายๆว่า ให้สวรรค์รับรู้ว่าเนี่ยเรามาที่ถ้ำผาแด่นเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
เอาเดี๋ยวเขียนนำบอกเขาบ่ได้เขียน
มาทำบุญกันจ้ะ
วันเดือนปีเกิด
ตรงนี้ก็จะเป็นการ โยนเหรียญนะคะ ก็จะมีทั้งความรัก โชคลาภหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ถูกหวย แน่นอนว่าหนูกับพี่หนุ่มก็ต้องโยนถูกหวย รองลงมาคือหน้าที่การงานนะคะ แม่นมากบอกเลย อันนี้เราจะเริ่มเดินไปหาในส่วนหัวของพญานาคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหาง เดี๋ยวนี้จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปดูข้างบนนะคะ แล้วก็ไปสักการะพญานาคกัน ไปกันเลยจ้ะ เหมือนตอนเนี้ยความรู้สึกเหมือนตอนที่เราไปสวนนงนุชอะ สวยมาก
ทางเทิงก็น่าจะสวยนะทำดิ
เอาโกโก้ โกโก้ ปั่นค่ะ ไม่กินแต่น้ำเบียร์
อ่ะทีนี้แก้วแพ้มาดิ
คลิปหน้าสองคนเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันที่ไหนนะคะ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube Pichaya_padoo กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันจ้ะ